สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เกิดวันเสาร์ทุกคนนะคะ นี่ก็จะเป็นดวงทั่วไปของคุณนะคะ ในเดือนตุลาคมนะ มาดูว่ามี guideline อะไรถึงคุณบ้างนะคะ ในเดือนนี้ เปิดไพ่ขึ้นเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าเหมือนคุณเพิ่งจบอะไรบางอย่างมานะคะ ชาววันเสาร์ อาจจะเป็นเพิ่งมีการจบหรือว่าการเริ่มต้นเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่ในคำว่าความแบบ เหมือนเหมือนจะพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่มันก็ยังจะมีแบบความเจ็บปวดความเศร้าเหลืออยู่นะคะ แต่แน่นอนไพ่นี้ขึ้นมาคุณกำลังจะได้แบบเริ่มต้นใหม่หลังจากความรู้สึกที่แย่ๆมันหายไปนะคะ หลายคนก็แบบมีการจบความสัมพันธ์มาถูกหลอกถูกโกงมา เออ มันขึ้นมาแบบการถูกหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ารู้สึกพลาดนะคะ กับใครสักคนที่เหมือนโกหกเราหรือสิ่งที่คิดไว้มันไม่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 ใช่อย่างที่คิดอย่างเงี้ย คุณรู้ความจริงอะนะ ถ้ายังไม่รู้เนี่ย มันมีแบบความจริงจะถูกเปิดเผยนะคะ กับบางสิ่งที่เหมือนเราแบบกำลังจะจบเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่การงานก่อนนะคะ ในเดือนนี้ถ้าคุณว่างงานนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่หลายคนก็ออกจากงานแหละ บางคนก็ได้เริ่มต้นงานใหม่แล้ว ถามว่ามีโอกาสที่จะได้งานใหม่ไหมหมอโบ หมอโบว่าคุณอาจจะได้แบบมีโอกาสไปเริ่มต้นงานใหม่ หรือบางคนนะคะ อาจจะไม่ได้ชอบ แต่คุณได้คำตอบ แต่คุณไม่ได้ไปก็มีนะคะ อืม หรือบางคนงานที่ชอบอะแล้วมันก็แบบพลาดไปแล้วก็มีเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆนะคะ จะได้แบบรับคำตอบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานที่เราไปสมัครนะคะ อาจจะเป็นให้รอหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่านัดไปสัมภาษณ์ก็ได้นะ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ คนที่ทำงานประจำน่าจะมีในเรื่องของความรู้สึกบางอย่างนะคะ ในที่ทำงานอย่างเงี้ยกับเพื่อนร่วมงาน หรือเราเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรากดดันอะนะคะ มีความกดดันนะคะ แต่แน่นอนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างของคุณมันขึ้น Angel Number เป็น ห้าห้าห้า ห้าห้า เป็นแบบการ change นะคะ something is new อะเรื่องใหม่ๆกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อืม อาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นใหม่นะคะ กฎระเบียบใหม่ หรือว่าแผนกใหม่ หรือคู่คนใหม่ๆ หรือว่างานใหม่ๆในที่ทำงานเกิดขึ้น แล้วก็ใครนะคะ ที่คุณรอคำตอบบางอย่างในที่ทำงานอยู่นะคะกำลังจะได้คำตอบไม่ว่าจะเป็นการขึ้นเงินเดือน เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณจะได้คำตอบนะคะคำตอบนั้นมันขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะ บางคนก็เป็นคำตอบที่ดีมากนะคะ ได้ตำแหน่งงาน แต่บางคนก็อาจจะเป็นได้คำตอบในเรื่องของการโยกย้าย มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่โอเคอย่างเงี้ย อืม เอ่อ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบ ผ่านวิกฤตของการเงินมาซบเซาอะไรบางอย่างมาเนาะ เออ เป็นช่วงเวลาที่รอคอยคำตอบบางอย่างในเรื่องของผลลัพธ์ธุรกิจ หรือว่ารอคอยคำตอบ say yes say no กับ การ support นะคะ หรือว่ากับลูกค้า หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ อืม แต่มีโอกาสเหมือนคุณจะได้เริ่มโปรเจกต์หรืออะไรใหม่ แต่ต้องระวังการลงทุนที่สุ่มเสี่ยง ระวังการไปเซ็นสัญญา ระวังการถูกหลอกนะคะ อะไรที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ เบรกไว้ก่อนนะคะ เพราะมันมีไพ่แห่งการเตือนขึ้นมา อย่าไปลงทุนที่แบบผิดประเภท หรืออย่าเพิ่งไปเชื่อใจใครง่ายๆนะคะ โดยเฉพาะการแบบถูกหลอกจากภายนอกทำเป็นดูดี แต่ที่จริงแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้ อันนี้ไพ่เตือนถือว่าดีมากๆนะ ถ้าไพ่เตือนเนี่ย นะ ธุรกิจ อืม หลายคนก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปแบบศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจหรือว่าการงานของคุณก็ได้นะคะ แต่เรื่องดีๆมันก็มีแหละ แต่อาจจะเป็นเหนื่อยหน่อยนะคะ เดือนนี้ในเรื่องของงานนะ แต่คุณจะได้รีแลกซ์ คุณจะได้คำตอบบางอย่างแหละในเดือนนี้ อืม เดี๋ยวนะ การเงินนะคะ การเงิน ก่อนหน้านี้น่าจะมีการแบบใช้เงินบางอย่างมา แล้วก็ บางทีอาจจะมีการแบบ ลงทุนกับตัวเองบางเรื่องนะคะ การเงินอาจจะได้ใช้เงินเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ การศึกษาหาความรู้หรือว่าซื้ออะไรที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเพื่อตัวเองอะนะคะ แต่การเงินหมอโบว่าเหมือนแบบมีโชคช่วยอยู่ค่ะ มีโชคช่วย ไม่รู้จากการเสี่ยงหรือว่ามีคนเอามาให้นะ อืม การเงิน สุขภาพนะคะ ไมเกรนนะคะ ต้องระวังในเรื่องของไมเกรนหรือว่าประสาท <laughs> โรคเครียดนะคะ ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไร ส่วนความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่เพิ่งจบต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องทำใจแล้วก็ relief นะคะ เยียวยาตัวเองนะคะ รักษาแบบอารมณ์แล้วก็จิตใจของตัวเอง พยายามเอาสิ่งที่แบบว่า พื้นที่เคลียร์พื้นที่ให้กับตัวเองเป็นช่วงแห่งการ healing ถ้าคุณกำลังจบกับอะไรบางอย่างที่มันแบบ เจ็บปวดมานะคะเป็นช่วงที่เราจะแบบฟื้นฟูพลังบวกของเราอีกครั้งหนึ่งอะนะ บางคนก็จบไม่สวยสักเท่าไหร่นะคะ ถูกหลอกปิดหูปิดตา เออโกหกอะไรต่างๆ นานาหลายเรื่องนะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไป แต่มันทำให้คุณได้เป็นอิสระนะคะ แล้วก็หนึ่งสิ่งนะคะ ไม่ว่าคุณทุกข์ทรมานอะไรก็ตาม คุณเหมือนจะได้แบบเป็นอิสระจากสิ่งนั้น แล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ นี่คือสิ่งที่ดีของ keyword ของไพ่เซตนี้สำหรับคุณนะคะ ถ้าคุณเจอพลังงานนี้ อืม แต่ก็จะมีคนมา healing จิตใจคน มาจิต มา healing จิตใจคุณ มาช่วยเหลือเกื้อกูล มา guideline อะไรต่างๆนานา อาจจะเป็นชาวกรกฎหรือชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ เข้ามาธาตุดินก็โดดเด่นเหมือนกันนะคะ เอาแหละ เป็นช่วงที่เราจะต้อง relieve นะคะ ความเจ็บปวดความเศร้านะคะ move on จากอดีตนะ เพราะบางอย่างที่ใหม่กำลังเข้ามาแล้ว ผู้คนใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ การเรียนความรู้ใหม่ๆ อย่างเงี้ยนะคะ อืม การศึกษานะคะ มีไพ่แห่งการศึกษาขึ้นอยู่นะคะ หลายคนก็จะได้ไปศึกษานะคะ กับสิ่งที่แบบ ตัวเองขาด เพื่อที่จะมาทำให้มันชำชำนาญขึ้นนะคะ มันเหมือนแบบว่า ไปเรียนเพื่อ ปรับแล้วก็เสริมให้มันดีกว่าเดิม เพื่อศักยภาพของคุณน่ะนะ อืม ความรักสำหรับอ่ะโสดไปแล้วเนาะ ไปหรือยัง คนโสดนะคะ ถ้าคุณแบบ อย่าเพิ่งไปเชื่อใจใครนะคะ อาจจะเข้ามาแบบสวยหรูอะไรเงี้ย อืม พยายามแบบรักตัวเองเยอะๆก่อน ถ้าจะคุยก็คุยไป แต่อย่าเพิ่งแบบว่าไปให้ใจอะไรมากมายในเดือนนี้นะคะ มันรู้สึกว่า เออ มันจะหวือหวา มันดูแบบอันนั้นอันนี้ แต่นะคะ อย่าลืมนะคะว่า อ่า เราต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์บ้างนะคะ แค่ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เข้าใจกัน นะคะ ในเรื่องของการแบบทำความเข้าใจกับความรู้สึกของกันและกันน่ะ ปรับความเข้าใจอาจจะมี จับเข่าคุยกันปรึกษาหารือนะคะ หรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ แล้วพยายามแบบว่ามองถึงปัญหาที่ที่มันมีร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย เนาะ โอเค เรามาดูคำแนะนำก่อนนะคะ คำแนะนำของจักรวาลเอาใบแรกก่อนนะ เดี๋ยวนะ Angel Number บอกไปแล้วคุณมี Angel Number เลขมงคลมีไหมอ๋อ เลขมงคลมีเลข อืม มีเลขสี่ เลขศูนย์ นะคะ มีเลขสี่กับเลขศูนย์นะ แล้วก็เลขแปดค่ะ อ่ะ เลขสี่กับเลขศูนย์นั่นแหละ ที่ชัดๆนะ อ่ะ คำแนะนำนะคะ ถึงคุณ Have faith นะคะ จง จงมีความศรัทธาเข้าไว้นะคะ อะไรก็ตามที่คุณแบบรู้สึกว่า hurt ใจอยู่นะ ตอนนี้อาจจะมีความ fail fail ความเหนื่อยๆท้อๆนะ มีศรัทธาว่าอนาคตจะสดใสและก็ดีกว่าเดิมเสมอ ความฝันจะเป็นจริง การเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกนะคะ ที่จะ เกิดขึ้นกับคุณในเวลานี้ ความยากลำบากจะหายไปนะคะ แสงสว่างรอคอยคุณอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ อืม เป็นช่วงเวลาที่คุณจะก้าวข้ามผ่านนะคะ ความทุกข์ยาก ความเจ็บปวดได้ แล้วก็คุณได้รับการปกป้องนะคะ ปกป้องสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมา เหมือนคุณจะพยายามปกป้องสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมา แล้วก็เตรียมพร้อมนะคะ แล้วก็จงขอความช่วยเหลือกับเทวดาของคุณสิ อย่ายอมแพ้นะ แล้วก็ ช่วงเนี้ย เก้าคทาเนี่ยมันให้เราเนี่ยเป็นเหมือน Angel Earth Earth Angel น่ะ ให้เราอ่ะเหมือนดูแลสิ่งแวดล้อม ดูแลสัตว์นะคะ เออ ประมาณนี้ เหมือนสไตล์แบบ light worker หรือว่าคนที่ทำอะไรเพื่อโลกนะคะ ดูแลธรรมชาติดูแลสัตว์อะไรอย่างเงี้ย เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ควรจะทำสิ่งนั้นนะคะ เป็นการแบบ ไม่ใช่เสริมดวงเสริมอะไรมนุษย์ทุกคนเป็นหน้าที่นะคะ ที่เราจะต้องแบบ เราไม่ต้องทำลายอ่ะ แต่แต่ทุกคนน่ะทำลายโดยทางอ้อมอยู่แล้ว โดยที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะคะ จากการใช้ชีวิตของเรา ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ดีอ่ะ ควรที่จะเราฟื้นฟูไม่ได้ใช่ไหม เราก็ควรที่จะทำอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อธรรมชาติ แล้วก็เพื่อแบบสัตว์นะคะ เป็นกลไกของแบบจักรวาลนะเนาะ เออ กับโลกใบนี้ อ่ะ แล้วก็ใบที่สามนะคะ ของคุณ อืม The Wheel of Fortune นะคะ อันนี้คือการเริ่มต้นใหม่ หรือการสิ้นสุดนะคะ ของบางอย่าง ความก้าวหน้ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มัน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในเชิงบวกนะคะ ในชีวิตของคุณ หลายคนหลายท่านอาจจะได้เดินทางนะคะ มีเกณฑ์เดินทางค่ะ หรือบางคนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้รถใหม่ก็มีนะ อืม เดี๋ยวนะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง ใช่ไหม ไม่ใช่ โอเค แล้วก็ เอ่อ เนี่ย ออกจากความทุกข์ความเศร้านะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะ เขาเรียกอะไร ปล่อยนะคะ ปล่อยวางความทุกข์ทั้งหมดนะคะ เอาอะไรที่มันไม่ดีออกไปจากแบบ memory หรือว่าจากชีวิตของเรา อะไรที่มันลบๆอ่ะ อืม ความฝันและก็การตัดสินใจนะคะ แต่ความฝันของคุณจะกลายเป็นจริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ Just judgment มารอแล้ว คุณจะเห็นความชัดเจนนะคะ กับการเปลี่ยนแปลงนี้ อืม ส่วนใหญ่นะมันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักกับการเงินนะคะ ที่มันชัดเจนมากๆ น่าจะเป็นการเงินนะที่ชัดเจนมากๆเลย อือฮึ ถามว่าการเงินจะดีขึ้นไหมหมอบอกการเงินจะดีขึ้น แต่ต้องระวังการถูกหลอกถูกลวง ระวังอย่าให้เขายืมเงิน ระวังคำพูดที่ดูแสนหวาน แต่แบบว่าอาบไปด้วยยาพิษ <laughs> อย่างเช่น คุณจะเห็นว่านางอัปสรใช่ไหม ใช่ใช่ นางอัปสรเนี่ยจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับความงามมันเย้ายวนมันอะไร หรือว่า ความลวงอะ แล้วระวังการถูกหลอกนะคะ จากแบบ อะไรที่เพ้อฝันหรือถูกชักจูง หรือว่าหลงผิดหูเบาต้องระวังนะคะ เลขสองสองนะคะ บางทีก็จะรู้สึกว่าอ่อนไหว บางทีเลยรวนเปลี่ยนใจง่ายหน่อยเดือนนี้ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ไม่แน่ไม่นอนกับอารมณ์นะคะ ไพ่ธาตุน้ำก็ขึ้นเยอะมาก เออ ดังนั้นอาจจะเป็นเดือนที่คุณจะต้องแบบ ทำความแบบสมดุลกับจิตใจของตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะคะ ชอบทำให้คนอื่นมีความสุข นะคะ แล้วก็มีเสน่ห์กับคนรอบข้าง แต่คุณจะหูเบาแล้วคุณก็จะมีแบบ เชื่อคนง่ายไปนะคะ อืม ดังนั้นไพ่นี่เตือนขึ้นมาอย่าหูเบา อย่าเชื่อคนมาก อย่าเชื่อคนง่ายนะคะ แต่ในเรื่องของไสยศาสตร์สิ่งเร้นลับอะไรต่างๆนานาเนี่ยแบบคุณแบบเต็มที่เลยนะ เออ ถ้าจะเชื่ออะไรแล้วก็จะถอนตัวยากนิดนึง ดังนั้นเดือนนี้จะต้องเป็นคนที่ มีเหตุผลนะคะ เออ จะเชื่ออะไรต้องมีเหตุผลต้องมีข้อมูลนะนะ อืม นี่ก็คือคำพยากรณ์ของคุณในเดือนนี้ มีเลขมงคลบอกไปแล้ว วันที่ดีที่สุดของคุณในเดือนนี้ จะมีวันเสาร์ นะคะ วันเสาร์วันพฤหัส อืม วันเสาร์วันพฤหัสอีกหนึ่งวันจะเป็นวันศุกร์นะคะ สีมงคลของคุณในเดือนนี้นะคะ เป็นสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะคะ อืม มาดู spiritual นะคะ ทางด้านจิตวิญญาณของคุณ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการเกิดใหม่ จิตวิญญาณของการเกิดใหม่นะคะ หรือว่า circle ใหม่ การเริ่มต้นใหม่ นะคะ การปล่อยวางสิ่งเก่าๆนะคะ การไปแบบหาประสบการณ์ใหม่ๆ นะคะ การรอคอยที่จะแบบถึงเวลาแล้วนะที่เราจะเติมเต็มอะไรบางอย่างนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของเส้นทางนี้ เริ่มต้นบทเรียนใหม่ประสบการณ์ใหม่อย่างเงี้ย มัน มันถูกกำหนดมาแล้ว มันอาจจะมาช้าแหละการเปลี่ยนแปลงเนี้ย แต่มันได้มาแล้ว นะคะ แล้วมันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วย อย่าลืมนะ คุณได้รับการคุ้มครอง แต่คุณได้รับการคุ้มครอง แต่คุณก็จะต้องคุ้มครอง ธรรมชาติแล้วก็สัตว์ นะคะ สัตว์โลกกลับคืนไป นี่เป็นอาจจะเป็นแบบ อ่า โซแพลนของคุณก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ ถามว่ามีโชคมีลาภไหม มีอยู่นะคะ มีโชคเล็กๆน้อยๆเข้ามาอยู่ ก็ขอให้มันเป็นการจบแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ที่ดีสำหรับชีวิตของคุณนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากที่จะลงเรียนคอร์สไพ่ยิปซีนะคะ การตื่นรู้นะคะทางจิตวิญญาณผ่านไพ่ ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ คุณสามารถ เอ่อหรือว่าคุณสามารถชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปต่อจากนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ ชมคลิปนี้นะคะ คุณสามารถนำโค้ดนะคะ รหัส สองสอง นะคะ รับส่วนลดได้นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครนะ เออ ส่งรหัส สองสอง ให้แอดมินนะคะ แล้วก็ขอส่วนลด หนึ่งพัน บาทได้นะคะ เพราะว่าเราจะเรียนกันต้นเดือนนี้แล้วนะ สำหรับใครที่ลงห้องหนึ่งนะ ส่วนใครที่ลงห้องสองก็คือปลายเดือนนะคะ ศึกษารายละเอียดก่อน หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ ทุกอย่างไม่มีอะไรบังเอิญบนโลกใบนี้นะคะ โอเคค่ะ เลิฟๆค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ตอนนี้คุณกำลังตามหาบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ คลาส Master Universe Tarot นะคะ เป็นคลาสที่อาจจะตอบโจทย์บางอย่างให้คุณนะคะ หนึ่ง ดูดวงไม่เป็นนะคะ พยายามมากี่ครั้งแล้วก็ทำไม่ได้สักทีนะคะ ไม่มีพื้นฐานหรือมีพื้นฐานนะคะ มีหนังสือหลายเล่ม มีไพ่หลายสำรับนะคะ พอจะดูจริงๆก็ทำไม่ได้สักทีนะคะ โอเค แล้ว มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณนะคะ คนที่กำลังหาเหตุผลอยู่นะคะ อยากจะค้นหาความหมาย กำลังตัดสินใจอยู่ เอ๊ะ ว่าจะเรียนดีหรือเปล่า แล้ว การเรียนเนี้ยมันไปช่วยอะไรนะคะ กับชีวิตของเราบ้าง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง คุณจะได้ความหมายนะคะ หรือช่วยคุณในการตัดสินใจ การพัฒนาตัวเองนะคะ จากการเรียนรู้ แล้วคุณก็ยังสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาทางด้าน ความคิดนะคะ การวิเคราะห์แล้วก็การสื่อสารได้ดีขึ้น แล้วก็เชื่อความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับ จิตวิญญาณนะคะ สำหรับบางคนนะคะ ไพ่ยิปซีเนี้ยจะเป็นเครื่องมือในเรื่องของการเชื่อมโยงจิตวิญญาณนะคะ เข้ากับการตีความหมายได้ลึกซึ้งมาก หลายท่านไม่รู้นะคะ ที่จริงคือเขามีมานานแล้วศาสตร์นี้ แล้วก็คลาสนี้นะกำลังจะตอบโจทย์คุณคือยกระดับนะคะ ให้เหนือกว่าการดูดวงแบบธรรมดานะคะ ก็คือ Master Universe นี่แหละนะคะ ใครที่กำลังมองหาสายจิตวิญญาณ สาย How to สายพัฒนาตัวตนนะคะ แล้วก็ได้ Healing ตัวเองได้ Healing คนอื่น แล้วก็แบบสนุกนะคะ ไขความลับแล้วก็ปริศนาของจักรวาลหรือว่าการพยากรณ์นี้นะคะ ก็คือจะตอบโจทย์ให้คุณได้ ถ้าคุณกำลังมองหาวิธี ว่าจะเป็นวิธีที่จะแสดงความคิดความรู้สึกของคุณ นะคะ ผ่านการเรียนรู้หรือว่าผ่านการแบบอยากรู้อนาคตที่รอคอยคุณอยู่นะคะ มาร่วมนะคะ เรียนไปด้วยกันกับคลาสนี้ ซึ่งเป็นคลาสสุดท้ายนะคะ ของของปีนี้นะคะ ก็คือ Master Universe รุ่นที่ สิบหก นะคะ หาของขวัญส่งท้ายกับตัวเองด้วยการลงทุนกับความรู้นะคะ เป็นการแบบเปิดประตูบานใหม่นะคะ สู่แบบ ปีใหม่ของคุณนะคะ คลาสนี้มีโปรโมชั่นดีๆ คุณสามารถแบ่งชำระได้ถึง สี่ ครั้งนะคะ รวมไปถึงคุณสามารถเลือกวันได้นะคะ ว่าคุณจะเรียนวันไหน เพราะว่าห้อง เราจะแบ่งออกเป็นสองห้องนะคะ ก็จะมี สี่ ห้า หก ตุลาคม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ตอนนี้ก็คือเกินครึ่งห้องแล้วนะคะ สมัครมาตอนนี้ยังทันแล้วก็ได้รับโปรโมชั่นที่ดี สมัครปุ๊บคุณจะได้อะไรแน่นอน คุณจะได้คลิปไปเตรียมตัวนะคะ เป็นคลิปเตรียมแบบ ความหมายที่ละเอียดมากๆนะคะ เออ แบบได้เปรียบมาก สมัครไวได้ไวนะคะ แล้วคุณก็จะได้ไพ่หนึ่งสำรับเพื่อไปฝึกฝน ได้สร้อยหิน ได้เอกสารนะคะ แล้วก็ได้ขาตั้งกล้องด้วย สร้อยหินนี้ชื่อว่าลาพิสลาชูลี่นะคะ จะเกี่ยวข้องกับตาที่สาม แล้วก็ในเรื่องของการอุดรอยรั่วของการเงินนะ โอเค รายละเอียดส่วนอื่นนะคะ ก็จะมี โอเค เราก็จะมีสอนนะคะ นอกจากไพ่แล้ว สอนดูดวงให้เป็นแล้ว ดูดวงเป็นภายในห้องเลยนะคะ เรียนกันหลักๆ สาม วัน อีก สอง วันก็คือจะมีคอร์สของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้คุณนะคะ คุณจะได้ไปทำเป็นอาชีพได้ แล้วก็มีการโปรโมทให้ใน YouTube ด้วย แล้วก็มีพื้นที่ให้คุณนะคะ ได้ฝึกฝนแล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้คนนะคะ ผ่านกลุ่มนะคะ เออ สำหรับนักพยากรณ์นะคะ Angel Team ของเรา เนาะ <laughs> แล้วมีอะไรอีกหมอโบ ก็ มีใบประกาศนียบัตรให้นะคะ มีการบ้านแล้วไปตรวจให้ หลังจากที่ ผู้คุณได้ไปเรียนอะไรกัน แล้วก็มา follow up กันนะคะ ก็คือเต็มเต็มที่เลยคลาสนี้ แล้วมีวิดีโอให้อัดให้นะคะ การสอนสดๆนะคะ ก็บอกว่า energy เพียว แล้วก็สดมากๆ อัปเกรด อัปเดตข้อมูลอยู่เสมอๆ ดังนั้นคือคุ้มมากราคาโปรโมชั่นคนโปรดของจักรวาลนะคะ แบ่งชำระได้สี่ครั้งอะทวนอีกรอบ ถ้ารายละเอียดใดที่ขาดตกบกพร่องไปทักถามแอดมินได้เลยนะคะ อย่ารีรออย่ารอช้านะคะ เพราะว่า ความรู้ไม่รอใครนะคะ <laughs> ในในโลกยุคนี้นะคะ เป็นเจนที่ทุกคนจะต้องเข้าถึงในเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของการตื่นรู้ได้แล้ว รู้คนอื่นเราได้เปรียบ แล้วก็รู้ตัวเองเราคือคนที่ตื่นรู้นะคะ โอเค หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ ขอคนที่จริงใจ ขอคนที่พร้อมจริงๆนะคะ ที่จะเรียนรู้ ไม่ขายคลิปนะคะ หมอโบไม่ขายคลิป คุณสมัครแล้วคุณต้องลงเรียนเท่านั้นนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกัน เลิฟๆค่ะ